อ่าครับส่วนส่วนคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาดูที่เขากินแล้วเนี่ย มันเป็นขุยแล้วอุณหภูมิได้ความชื้นได้นะครับ เป็นยังไงนะครับ ลักษณะหน้าของ bedding เนี่ยเป็นยังไง อ่าเป็นขุยละเอียดไหมเป็นเป็นหน้าตาของก้อนขี้วัวอยู่ไหมนะครับเอาให้ดูก่อนครับด้านนอกนะครับ คลิปนี้เอ่อแค่ Full เอช ดี นะครับ Full เอช ดี เต็มรูปแบบนะครับ ไม่ใช่ โฟร์ เค นะครับ แต่ก็มีความละเอียดพอที่จะ ให้เพื่อนๆได้ดูว่าเขาเป็นยังไงนะครับ เห็นลายนิ้วมือผมไหมครับ เห็นมูลไส้เดือนไหมครับ นี่คือมูลบลูเวิร์มนะครับ ละเอียดเป็นผงแบบนี้เลยนะครับ แล้วจะกระจายแบบนี้ทุกจุดนะครับ ไม่มีรูปแบบของขี้วัวแล้วนะครับ ด้านบนที่เขากินมาขับถ่ายเนี่ย คือจับตรงไหนก็เจอครับ จับตรงไหนก็เป็นมูลของเขา นี่ตัวเขาขึ้นมาขับถ่ายนะครับ โอเค เดี๋ยวจะคุยให้ดูนะครับ หนึ่งจุด ตรงใบไม้แล้วกัน <laughs> ใบไม้เป็นยังไง ตรงใบไม้เป็นอย่างนี้นะครับ ตรงใบไม้เป็นอย่างนี้ มีตัวแบบนี้ อืม นี่ครับ บลูเวิร์มเนี่ย ถ้าเราเอาเขามากำไว้ในมือ ล้วนๆนะครับ เป็นตัวของเขาอะนะครับ บลูเวิร์มจะปล่อยฮอร์โมนอย่างหนึ่งออกมานะครับ ซึ่งมีกลิ่นหอมนะครับ คล้ายกลิ่นดอกโมกนะครับ บลูเวิร์มจะตัวไม่ใหญ่นะครับ ตัวแค่นี้นะครับ เอ๊ะ ทำไมได้ไปมีแต่ตัวเล็กไม่มีตัวใหญ่เลย คือ นี่ใหญ่แล้วครับ ใหญ่จะใหญ่สุดแล้วครับ ของบลูเวิร์มนะครับ ตัวขยายพันธุ์กันแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ อ่า พามาดูจุดอื่นๆบ้าง ฝังไว้หรือเปล่า ฝังหลอกไว้หรือเปล่า นี่นะครับ คุยออกมาก็จะเจอแบบนี้เลย รอเวลาให้อุณหภูมิมันได้ให้ bedding มันได้ครับ ให้ให้การขยายตัวของเขามันได้นะครับ เขาจะค่อยๆขยายตัวออกไป มีทุกรุ่นครับ มีแต่รุ่นแดงๆอย่างนี้นะครับ รุ่นฝอยๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ถ้าวิดีโอเวียนหัวนี่คอมเมนต์ผมมาได้นะครับ ผมพยายามจะหาขาตั้งกล้องอยู่นะครับ มีอยู่นะครับ แต่ยังไม่ได้ใช้นะ ไม่ค่อยสะดวกในจุดตรงนี้นะฮะ นี่ตัวใหญ่ๆ อยู่ในมูล คือกินข้างล่างถ่ายข้างบนครับ บลูเวิร์ม เนาะ กินไม่ลึกเท่าไหร่ นะครับ มูลละเอียด เอาไปใส่ต้นไม้เลยได้ไหม ได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมใส่ให้ดู อันนี้เป็นโลบิเวียนะครับ กับอิชินอปซิสนะครับ ใส่เลยครับ สดๆ โคตรดีฮะ โดนหัวด้วยไม่เป็นไรนะครับ แต่มูลไส้เดือนเนี่ยครับเอาไปใส่ เอาไปใส่วัสดุเพาะ สดๆอย่างเงี้ยไม่ดีนะครับ เพราะว่าพอพืชขึ้นมาแล้วเนี่ย เขาก็จะออกจากโคคูนออกจากไข่เขาเนี่ย มาพร้อมโตพร้อมกับต้นพืชเลยครับ แล้วเขาก็จะกิน bedding กินวัสดุปลูกเราเนี่ยแหละครับ แล้วก็ขึ้นมาขับถ่ายท่วมต้นไม้เรานะครับท่วมต้นไม้ต้นเพาะต้นกล้าของเราต้นเล็กๆนะครับ แล้วมันจะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ย เน่าตายไปภายใต้ขุยมูลของเขานะครับ แล้วเขาก็จะกินต้นไม้นี่คือเทคนิคของเขาเลยนะครับคือ อ่าไม่ใส่จะดีกว่าหรือถ้าใส่เอาไปทำให้ให้โคคูนเขาตายให้ตัวอ่อนเขาตายก่อนนะครับแล้วก็ใช้แต่มูลของเขาล้วนๆเนี่ยเอาไปให้ อ่า เอาไปใส่วัสดุปลูกนะครับ อ่าเอางี้ดีกว่าเนาะ วัสดุปลูกที่เป็นมูลไส้เดือนต้องไม่มีไข่ไส้เดือนและตัวไส้เดือนอ่าผมใช้คำนี้ดีกว่า นะครับแต่พอโตเป็นต้นออกมาแล้วเนี่ยต้นสูงประมาณหนึ่งเซนแล้วเนี่ยต้นต้นต้นกล้าต้นพืชเราเนี่ย เราเราสามารถใช้ได้นะครับเอาไปผสมโรยหน้าได้เลยนะครับ เพราะว่ามูลของเขาจะก้อนไม่สูงถึงขนาดจะทำให้ต้นพืชเน่าตายได้นะครับ อันนี้กรณีศึกษากระบองเพชรมาด้วยตัวเองนะครับต้นแคคตัสทั่วไปเนี่ยแหละครับ ผมก็จะบอกได้ที่ผมเคยทำแล้วนะครับ ทีนี้ก็นะครับหยิบไปให้ปลากินได้เลยตัวเขานะครับ นี่คือตัวโตเต็มวัยแล้วนะครับ เนี่ยครับ พ่อแม่พันธุ์แล้ว นะครับ โอเคครับคลิปนี้จบแค่นี้ครับผม